กระเป๋ากล้องตัวแรกของเพื่อนๆเป็นตัวไหนกันจำได้ไหมครับ ของพี่เล้งเนี่ยเป็นตัวนี้ครับตัว Case Logic นะครับคือใช้คำว่าเป็นตัวแรกที่พี่เล้งเสียเงินซื้อเองเลยดีกว่าครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เล้งเนี่ยเพิ่งออกมาเป็นฟรีแลนซ์ใหม่ๆครับซื้อมาช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ครับซึ่งก่อนหน้านั้นพี่เล้งจะไม่เคยซื้อกระเป๋ากล้องตัวเองครับพี่เล้งเป็นช่างภาพนิตยสารมาก่อนไงมันก็เลยจะมีพวกกระเป๋ากล้องอุปกรณ์ต่างของบริษัทอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อไงเพราะฉะนั้นใบนี้คือใบแรกที่เริ่มต้นในการเป็นฟรีแลนซ์และซื้อด้วยตัวเองครับซื้อที่ศูนย์โซนี่นะครับเป็น Digital Gateway ตรงสยามอะนะครับตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ เท่าไหร่วะ สี่ สองพันยี่สิบห้าอ่ะปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ลองลบดูนะครับว่ากี่ปีนะเออมาดูข้างในเป็นยังไงนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้ครับสีสันสวยงามนี่นะครับบอกเลยว่าใช้จนเยินมากจริงนะคุ้มค่ามากจริงครับโอ้โหสภาพแบบไม่ไหวแล้วน้องบอกว่าช่วยเอาน้องไปเกิดใหม่ทีนะครับ ตอนนั้นคือใส่ได้กล้องหนึ่ง body แล้วก็ใส่เลนส์ได้สามตัวนะครับแล้วก็ใส่โน้ตบุ๊กได้ข้างหลังเนี่ยครับก็เลยเป็นตัวที่พี่เล้งเนี่ยใช้พกพาไปทำงานทุกที่ตอนนั้นนะครับเพราะตอนนั้นเป็นวัยรุ่นครับก็สะพายหลังขึ้นสบายเลยครับประมาณ สองพันห้าร้อย นะตัวต่อมาคือตัวนี้ครับกระเป๋า Lowepro ครับรุ่นนี้มันเขียนว่าเป็น Omni Pro นะอันนี้ซื้อต่อจากรุ่นพี่มาอีกทีนึงครับด้วยความที่พี่เล้งเนี่ยมีเลนส์เพิ่มขึ้นครับมีเลนส์งอกนะก็เลยเนี่ยไปหากระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นครับก็เลยได้ตัวนี้มาข้อเสียจริงๆของรุ่นนี้คือมันไม่สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ครับแต่พี่เล้งก็ใส่ได้นะเออก็คือแปะลงไปด้านบนน่ะแล้วก็ปิดซิปเดี๋ยวมาดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับนี่เนี่ยสายสะพายครับ ด้านในแบบนี้ครับเนี่ย ดูดิก็เป็นกระเป๋าที่ใหญ่มากนะครับตัวนี้บอกเลยว่ามันใหญ่จริงๆนะและด้วยความที่มันใส่เลนส์ได้หลายตัวมันก็เลยมีน้ำหนักมากครับซึ่งน้ำหนักรวมกระเป๋าแล้วรวมเลนส์อุปกรณ์ข้างในเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบกว่าโลครับซึ่งมันหนักมากครับและจุดเปลี่ยนก็คือพี่เล้งเนี่ยไปทำงานที่ภูเก็ตต้องแบกกระเป๋าเงี้ยสะพายขึ้นบ่าไปข้างเดียวนะครับเดินในดอนเมืองอ่ะเดินไปไกลมากไป gate นู้น gate นี้แล้วอยู่ gate เกือบท้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วต้องลงเครื่องบินและทำงานต่อซึ่งบอกเลยว่าไอ้กระเป๋าเงี้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วพอกันทีก็เลยตัดสินใจมาใช้ hard case แบบนี้ครับ ทีนี้ก่อนจะพูดถึง hard case ตัวนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตัวนี้ก่อนครับนี่กระเป๋าตัวนี้นะครับเป็นเป้ของ K&F Concept นะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเออเหมาะกับการที่ทำงานเบาๆนะไม่ต้องแบบแบกของเยอะไปถ่ายคอนเทนต์ถ่าย stock photo ขายรูปอะไรเงี้ยนะครับเลนส์ตัวหนึ่ง body ตัวหนึ่งแล้วก็โน้ตบุ๊กเผื่อไว้อะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับเวลาที่แบบอุปกรณ์ได้น้อยนะก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์การทำงานได้ดีนะเออทีนี้มาถึงวันเบาๆของช่างภาพนะฮะเอาแค่กล้องกับเลนส์คู่นึงอะไรแค่นี้นะครับง่ายๆจบไฟแบบว่าพกติดตัวดวงหนึ่งเงี้ยอ่ะวันเบาๆพี่เล้งใช้ตัวนี้ครับ Ulanzi บี ซี ศูนย์ แปด นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใส่เลนส์ได้สองตัวนะ body คู่เลนส์หนึ่งตัวแล้วก็เลนส์ต่างหากอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ตัวนี้ครับ นี่ คือข้างในก็จะมี partition ให้ใส่เลนส์ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่แบบวันเบาๆแบบว่ามาไม่มากอะไรแบบนี้แนะนำตัวนี้ครับและถ้าวันมามากนะครับพี่เล้งแนะนำตัวนี้ครับนี่ Ulanzi บี พี สิบ ครับตัวนี้เป็นตัวที่พี่เล้งเนี่ยจะใส่อุปกรณ์นะครบครันมากๆเวลาที่ไปต่างจังหวัดนานๆนะครับซึ่งพี่เล้งเนี่ยจะลงใต้ทีเป็นเดือนนะหรือว่าอยู่เชียงใหม่ทีเป็นเดือนเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้คือมันเหมาะกับการพกพาครับเพราะพี่เล้งเนี่ยจะสะพายขึ้นหลังนะด้วยความที่ตัวสายมันเนี่ยมันเป็น soft นุ่มๆแบบนี้นะมันก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้เราสะพายหลังโดยที่ไม่เจ็บไหล่นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเออพี่เล้งแบกของไปใต้มันเดือนนึงเนี่ยบอกเลยว่า เต็มกระเป๋าสุดๆนะ ตัวนี้มันมีขนาด ยี่สิบห้า ลิตรนะ แต่ว่ามันสามารถขยายได้ถึง สามสิบห้า ลิตร คือมันจุได้เยอะมากจริงๆอะนะครับ คือช่องเยอะมากนะครับ แล้วก็ใส่โน้ตบุ๊กด้านบนนะ บอกแล้วว่าใครกำลังหากระเป๋าที่แบบสามารถเก็บเงินซ่อนเมียได้นะ <laughs> คือบอกเลยตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะ เพราะว่าช่องอภิมหาเยอะนะครับ เนี่ยช่องช่องช่องเนี่ย เนี่ยช่องนะครับ เปิดมาชั้นหนึ่งก็เป็นกล้องด้านใน ตรงนี้ก็มีช่องอยู่ข้างในนะครับ บอกเลยว่าช่องเยอะมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกระเป๋ากล้องที่เล้งมีตอนนี้นะที่นึกออกนะครับ คือมันนั่งคิดไปคิดมานะ ชอบกระเป๋าสะพายแบบสะพายหลังแบบนี้เหมือนกันนะ เนี่ย คือสามารถเนี่ยใส่กล้องกับเลนส์แล้วก็ใส่คอมพิวเตอร์ได้ด้วยไง คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบกระเป๋ากล้องแบบไหนกันครับ ระหว่างสะพายหลังแบบนี้นะครับ หรือว่าสะพายข้าง หรือว่าเป็นแบบลากหรือแบบไหนเนี่ยมาบอกพี่เล้งหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปีที่แล้วเราผิดพลาดอะไรไว้นะครับ ก็เป็นบทเรียนแล้วมาแก้ไขใหม่ในปีนี้นะครับ พี่เล้งขอเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในปีนี้กันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ